สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนเครื่องเป่าไทย by ครูไชยวุธ ในคลิปก่อนๆเนี่ยนะครับ ผมก็ได้สอนเรื่องของการเป่าขลุ่ยพื้นฐาน และก็การไล่เสียงไปแล้ว วันนี้ก็ จะว่าต่อนะครับ ก็จะสอนเพลงที่เรียกว่าเพลงยะวานะครับ เป็นเพลงง่ายๆนะครับ เดิมท่านครูหลวงประดิษฐ์เนี่ย ท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง ก็นำมาจากเพลงพื้นบ้านของชวาหรืออินโดนีเซียเนี่ยนะครับ มาปรับปรุงทำนอง แล้วก็ใช้เล่นสำหรับวงอังกะลุงนะครับ ก็ นิยมเล่นกันมากมาย แล้วก็มาฝึกเป่าขลุ่ย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันมีโน้ตน้อยนะครับ ในแต่ละท่อนเนี่ยมีโน้ตอยู่ห้าตัว แล้วก็ไม่ยาก เราก็สามารถเล่นช้าๆไปก่อน อันนี้อยากให้ทบทวนการไล่เสียงก่อนนะครับ มันก็จะมาเป็นพื้นฐานของวันนี้ เล โด ที ลาซอนฟามีเรโดเนี่ยนะครับอาเปล่า ไล่ขึ้น นะครับ อย่าลืมว่าเวลาเป่า ต้องเป่ายังไงครับ ไปอย่างนี้ นะครับ ตู ตู ตูนะครับเอาลิ้นไปแตะแต่ละลม เป่าลมยาวเนี่ยนะครับ ตู แล้วก็หายใจ ตู ตูเนี่ยนะครับ เอาลิ้นไปแตะ ตัดให้มันออกเป็นเสียงตอ ตอ ตอ นะครับ ทุกๆครั้งไป เสียงที่ออกมาก็จะคมชัดนะครับ ห้ามเป่าด้วยการเอาลม ฟองแก้มแล้วก็พรวดพรวดพรวดนี้ไปไม่เอานะครับ ลมมันจะไม่ชัด เสียงที่ออกมาจะไม่ชัด ทีนี้ก่อนที่จะเป่าเพลงยะวานะครับ เรามารู้จักเพลงยะวาก่อน เพลงยะวานั้นในท่อนหนึ่งเนี่ยก็มีโน้ตอยู่ ลาโดลาโดลาลาลา นะครับ ซอนลาซอนลาซอนซอนซอน ฟาซอนฟาซอนฟาฟาฟา เรฟาเรฟาเรเรเร มีอยู่ตรงนี้นะครับ โน้ตเพลงฉบับเต็มนั้นท่านสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ในแฟนเพจ เฟซบุ๊กนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ห้องเรียนเครื่องเป่าไทย by ครูไชยวุธ เข้าไปดูในเพจ ผมจะใส่โน้ตไว้ที่นั่นนะครับ ท่านก็ไปเอามาได้ ทีนี้เรามาฝึกก่อน มันโดใช่ไหมครับ โน้ตมันมีแค่นี้ไล่มา โด ลาซอนฟาเร ก่อนที่จะเริ่มเป่าเพลงเราก็ฝึกฝึกในนี้ก่อนนะครับ โทษนะ อ่ะมันก็มีเสียงอย่างนี้ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ไหนโด แล้วก็ไปลาปิดทีเดียวสองนิ้วนะครับโด ลาการเป่าเป่ายังไงครับโด เป่าแล้วแล้วก็ลาเนี่ยปิดไปพร้อมกันทั้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วกลางข้างบนโด ลานะครับ อ่าฝึกเพื่อก่อนโดลาเนี่ยนะครับ อ่าได้แล้ว ก็ไปต่อลาซอนครับ ในไม่ยากเพราะนิ้วมันต่อกันต่อไปซอนฟาครับ ก็เหมือนกันไม่ยากนะครับเราปิดซอนไว้แล้วก็ปิดฟาต่อไปฟาเรเนี่ยครับโน้ตมันติดกัน อ่ะโน้ตมันต่อกันแต่ว่ามันมันข้ามโน้ต วิธีการก็เหมือนกันกับโดลาก็คือต่อเสียงฟาแล้วก็ปิดไปสองนิ้วเลยก็จะเป็นเร นะครับ ฝึกใหม่โด ลาซอนฟาเรแล้วก็ขึ้นเรฟาซอนลาโดนะครับ พอเป่างี้ได้แล้ว ต่อไปเราก็สามารถเป่าเพลงได้นะครับมันก็ไม่ยากแล้ว อ่ะ วรรคแรกนะครับลาโด ลาโด ลาลาลาวิธีจำก็จำง่ายๆนะครับ เสียงเอาเรายืนเสียงหนึ่งไว้แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปเสียงบนแล้วก็กลับมาเสียงเดิมสองรอบแล้วก็มาซ้ำเสียงเดิมลา โด ลาโด ลาลาลามันจะเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับเป็นรูปแบบอย่างนี้ไปทุกๆทุกๆเขาเรียกอะไรทุกวลีของของของทำนองคือของ ทุกๆวรรค ของทำนองเพลงนะครับ จริงๆผมอยากให้หายใจตอนหมดวรรคอย่างเงี้ยนะครับลาโด ลาโด ลาลาลามันจะไปครบวรรคแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเอาสองห้องก่อน ลาโด ลาแล้วก็หายใจโด ลาลาลาหรือถ้าไม่ถนัดก็เอาสามห้องบวกหนึ่งห้องลาโด ลาโด ลาลาลานะครับแต่นี้มันจะขัดนิดนึง ให้นำมาสองห้องดีกว่านะครับ นะครับเอาใหม่ๆเป่างี้ก่อนไม่ต้องรีบนะครับเอาใหม่ อย่าลืมนะครับตู ตู ตูตู ตูใช้ลิ้นเป็นตัวดันอยู่ตลอดนะครับ ต่อใหม่นะครับ อ่ะตัวสุดท้ายยาวต่อไปก็ซอนลาซอนลาซอนซอนซอนนะครับแพทเทิร์นเดิม ใหม่ สองอันมารวมกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่า โทษทีต่อไปนะครับต่อไปก็ ฟาซอนฟา ซอนฟาฟาฟานะครับไล่ลงมาอีกเสียงหนึ่งก็ฟาฟา ซอนฟา ซอนฟา ฟา ฟานะครับ ไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับลาโดลาโดลาลาลาหายใจซอนลาซอนลาซอนซอนซอนหายใจ ฟาซอนฟาซอนฟาฟาฟาหายใจ นะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วรรคสุดท้ายก็จากฟาใช่ครับเป็นเร อย่าลืมฝึกนะครับฟาเรฟาเรปิดไปเลยต่อไปก็เป็นเร ฟา เร ฟาเร เร เรนะครับ นะครับ เสียงต่ำเนี่ยครับ เรโดลงไปข้างล่างเนี่ย เขาใช้ลมเขาเรียกว่าเอาลมขึ้นมาตรงๆนะครับเอาลมขึ้นมาตรงๆจากในท้องนะครับเป็นลมในท้องมันจะมีเสียงเบาแล้วก็เป่าขึ้นมาตรงๆโดยไม่ต้องเกร็งอวัยวะส่วนไหนเป่าขึ้นมานะครับเดี๋ยววันหลังค่อยค่อยพูดเรื่องการใช้ลมอีกทีครับแต่ตอนนี้เอาเราเป่ามาตรงๆเป่ามาอย่างนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าปาก แล้วก็ลิ้น ค่อยแตะ นะครับให้เป็น อ่าอย่างนี้นะครับ ตู ตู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 อย่างเงี้ย ก็จบท่อนหนึ่งอ่ะนี้เราไล่มาใหม่นะครับไล่มาใหม่ ไล่มาใหม่เอาหนึ่งเที่ยวก่อนนะครับ ช้าๆไป นะครับ ก็ได้ละ ทีนี้ในการเป่าจริงก็เป่าสองเที่ยวนะครับเป่าสองเที่ยว หรือว่าถ้าคุณครูไปใช้สอนเด็กก็เป่า หลายๆเที่ยวนะครับซ้ำไปซ้ำมาสี่เที่ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเอาสองเที่ยวนะครับสองเที่ยวไปด้วยกัน พร้อมหนึ่งสองสาม ครับ เมื่อกี้ก็หายใจไม่ทันไปช่วงนะครับต้องต้องต้องเครื่องเป่าเนี่ย ต้องเว้นช่วงของการหายใจนะครับ ถ้าสี่ห้องไม่ทันก็สองห้องนะครับจากที่ผมบอก เอาอย่างนี้ไว้ก่อนเป็นหลักการง่ายๆนะครับสำหรับเพลงอื่นบางทีทำนองมันอาจจะต่างไปเราก็ค่อยๆว่ากัน ก็ขอให้ลองฝึกนะครับลองฝึกอันนี้เอาท่อนเดียวก่อน เอาท่อนเดียวก่อนเป่าเสียงยาวๆสั้นๆอ่ะยาวๆโทษ เป่าเสียงยาวๆนะครับทำนองก็ซ้ำๆเดิมพอได้แล้วเดี๋ยวคราวหน้า เราก็มาว่าต่อในท่อนต่อไปนะครับ อย่าลืม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็บอกต่อกันด้วย ขอโชคดีทุกคนครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ